หอศิลป์พิมานทิพย์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านศิลปะร่วมสมัยสู่ชุมชนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสถวายพระสมัญญาสิริศิลปิน ที่หอศิลป์พิมานทิพย์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยและมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้ด้านศิลปะร่วมสมัยสู่ชุมชนภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสถวายพระสมัญญาสิริศิลปินด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวงการศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย และเผยแพร่พระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถในการสร้างสรรค์งานศิลปะหลากหลายสาขา โดยจัดกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้ด้านศิลปะร่วมสมัยสู่ชุมชนตลอดจนส่งเสริมการสร้างสรรค์ผลงานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากผลงานศิลปะในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีแก่เยาวชนและผู้สนใจด้านศิลปะร่วมสมัยในจังหวัดนครราชสีมาระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งตรงกับการจัดงานมหกรรมศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติครั้งที่สองอันเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่ประเทศไทยและนานาประเทศทั่วโลกที่มีพระบรมวงศานุวงศ์เป็นศิลปินที่มีผลงานศิลปะหลากหลายสาขาและใช้ผลงานเหล่านั้นช่วยเหลือประชาชน